สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ เช้านี้ที่กบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี พอๆกับสาวแจ๊กกี้คือเก่า สวัสดีพี่น้องป้องไปแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย แฟนคลับของบอสของซอ แล้วก็ของสาวแจ๊กกี้น้ำเด้อเมื่อนี้ถือว่าเป็นมือแรก มาเห็นงานรอบใหม่ ให้พี่น้อง ติดตามเลยเด้อหากสาวแจ็คกี้เลยเด้อเตยล่าแล้วแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้หกโมงเช้าแล้ว แต่ว่าอันอีตะเวนว่าท่านขึ้น เพราะว่ายามหนาวอุ้ยจักองศาพูดนี่พรุ่งนี้เดินทางไปต่อที่ปักธงชัยนะคะ เดี๋ยวนี้ที่พระเอกนางเอกกำลังลงเวทีมาบ่ได้พ่อบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วมันบ่ล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวจากกีเด้อมาเบิ่งกันค่ะ มาแล้ว ทีมพระเอกนางเอกลงเวทีแล้ว เขียวมาแล้ว เขียวคนแรกเป็นเขียวเข้ม เขียวเข้มหรือเขียวแก่นะคะ สีเขียวนะเขาเราไม่ได้ว่าคนแก่นะ
แก่เหมือนอายุ
ไม่ค่ะไม่ได้ว่าคนแก่ค่ะเราว่าสีเขียวคนแก่ค่ะ
แล้วแม่
มาแล้วค่ะ เออ มาแล้วค่ะ น้องหนูนา
คิดถึงแม่แจ็กกี้เวอร์
น้องยาหยีแล้วก็น้องปรามเม่แล้วก็น้องอะไรน่ะ น้องยูยี่ยูยี่อะไร
น้องปุงหลิง
อ๋อน้องปุงหลิง น้องแดงผิง
กลับมาแล้วเหรอ
เอาความรู้สึกช้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ทำไมไม่ไป
อ๋อ
กลับมาถ่ายตอนเช้าแล
ถ่ายเอากาฟิลนน
กา
กาฟิ
้ว
ฟิวอะไร
ลเขาได้มาลัยเงินล้านแล้วน่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยายีก็ได้ท้าทายยายีได้
เออแจ็คกี้กับเสด็จมือนี่ค่ะ
โอเค
วันที่หนึ่งค่ะอ้าวแจ็คกี้สิบสองล้านอ้าวอ้าว
เอ้ยคือกันเลย ไปได้ได้เด้อ
แจ็คกี้สิบสองล้านสิบสองล้านค่ะ
ไปได้ได้เด้อ
ค่ะ เออคุณอ่ะเออ
เออนั่นเนี่ยโอ้ย เป็นผู้เป็นม่วง
เงียบเงียบเชิมเชิมแต่ว่าได้เต็มเต็มเนาะเออ ได้แล้วค่ะ เออหมานตีมื้อนี่
ฮะ
หมานค่ะเก
หมานอยู่
เออคุณอ่ะ เออ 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 เออ
ไม่อยากจะพูด
อิ๊วอันนี้น้องเขียวนะคะ เขียวแก่ค่ะ
เกี่ยวแก่
เอาใครเอาฝาฝาบ้านไปทำอะไร
อ่า โดนม้างเฮียนแล้ว อีโกโก้มันม้างเฮียนดิ
เออเอา
เอาไปกินพูดนะรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ